บัดนี้วันที่26เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพเป็นวันที่5ที่ข้าพเจ้านายยติวัฒนาสิริจเจริญวุฒิขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคารพญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอัคราฉันขัดฉัดตุเทวตาสัตธรรม,มัง มุนิลาสัตส,สุนันตุสักขโมขถังสักเเคกาเมจะรปเปคิลิสิคลระตตเถจันทลิเเคจันตะลิเเควิมาเนทีประัตเทจะคาเมตะลุวะนาขคหะเนเคหะวัตถุมขิเหตเตภุมมาจะยันตุเทวาจะละทะวิสเมยกขัทะ คันทภนาคาติคันธาสันติเกยังมุนิวะระวะจานังสาโวเมสุนันตุธรรมมสนวากาโลอายมพทันตาธรรมมสวนกาโลอายมพทันตาธรรมมสวนกาโลอายมพทันตาเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสระนังคัจฉามิทำมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยามปีทำมังสระนังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยามปีทำมังสระนังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสระนังคัจฉามินัตเทนัตเทมนัติเมสระนังอัญยางพุทเธพุทโธเมสระนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพปทา น am, coupon, ัตทิเมสรนังอัญยางธรรมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัตเชนะสุทเมหโหตุสัพพทานัตทิเมสรนังอัญยางสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัตเชนะโหติเมโหตุสัพพทา